สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ค่ะ วันนี้อาจารย์ก็จะเอาแนวทางของรัฐบาลไทยนะคะ ของงวดวันที่ สิบหก เดือนตุลาคมลงให้เนาะนะคะ ก็เหลือแค่ไม่กี่วันเองนะคะ ก็ใกล้จะถึงแนวทางรัฐบาลไทยแล้วนะคะ อ่า ก็นะคะ ก็มาดูนะคะ สถิติของเราก่อนเลยนะคะ อันนี้หน้าแรกนะคะ ก็คือแนวทางของงวดที่แล้วนะคะ ของวันที่หนึ่งที่ผ่านมานะคะ เลขของอาจารย์ก็ให้ สี่ ห้า เจ็ด เด่นนะคะ แล้วก็นะคะ เราเอ่อเลขที่เข้านะคะ ก็คือ เจ็ด แปด แล้วก็ เจ็ด เจ็ด นะคะ ก็เด่นมาทั้งบนทั้งล่างนะคะ เมื่องวดที่แล้วเนี่ยอาจารย์นะคะบอกเลยว่าอาจารย์ชอบมากนะคะ ที่ว่าบอกใน บ้านแดงนะคะ ก็จะย้ำนะคะ อาจารย์จะย้ำเอออาจารย์ชอบนะ ห้า กับ เจ็ด นะคะ แต่ที่ว่าอาจารย์พูดรอบนอกนะคะ อาจารย์พูดรอบนอกก็ ส่งเลขให้กับ ทางอื่นนะคะ ก็บอกว่าเห็นเจ็ดเด่นมากนะคะ ก็เด่นเข้ามาจริงๆนะคะ ก็เข้าตัวกันของเรา เจ็ดแปดแปดเจ็ด เนาะนะคะ แล้วก็เป็นเบิ้ลด้วยนะคะ ก็เบิ้ลมาล่างนะคะ ต้องขออภัยนะคะ ก็เสียงลดด้วยเนาะ ก็เสียงจะดังหน่อยนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราย้อนกลับไปดูสัก สองสาม งวดกันนะคะ แต่ที่ สถิติที่ทุกๆคนเห็นนะคะ ก็อันนี้จะเป็นเข้า ต่อเนื่องเป็นงวดที่เก้านะคะ ถ้าเข้างวดนี้ก็เป็นงวดที่สิบเนาะนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูของวันที่หนึ่งเดือน เดือนสิงหาคมแล้วกันเนาะ เราเริ่มตรงจุดนั้นนะคะ แต่ว่า อาจารย์จะไม่พาไปดูเยอะนะคะ เพราะว่าถ้าเราย้อนกลับไปเยอะมันก็จะยาวเกินไปนะคะ อ่ะโอเคค่ะ งั้นเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ เอาเป็นว่าเรามาดูแนวทางย้อนหลังกันแค่ไม่กี่งวดก็พอเนาะ เพราะว่า จากที่ว่าคนติดตามอาจารย์มานะคะ ก็จะรู้ว่าอาจารย์ให้จริงๆนะคะ แล้วก็ลงก่อนเวลาด้วยนะคะ อ่า อันนี้ก็คือแนวทางรัฐบาล ไทยของวันที่หนึ่งเดือนสิงหาคมนะคะ อ่า งวดนั้นนะอาจารย์ให้เด่น สาม กับ ห้า กับ เจ็ด นะคะ ก็ ผลที่เขาออกนะคะ แปด ห้า สอง ห้า ศูนย์ นะคะ ก็เด่นมาทั้งบนทั้งล่าง นะคะ ก็เราก็มารอลุ้นนะคะ ว่างวดนี้นะคะ ดูเหมือนว่านะคะ ดูเหมือนว่า อืม มันมีตัวชอบที่คล้ายๆกันงวดนี้ด้วยแหละนะคะ ก็เราก็จะมาคอยลุ้นกันนะคะ อ่ะ นะคะ ก็ ผลที่เขาออกก็เข้าทั้งเด่นทั้งบนทั้งล่างนะคะ แต่ว่าตัวจับจริงๆก็มีแค่ ห้าศูนย์ศูนย์ห้า นะคะ อ่า อันนี้ก็เข้าเป็นงวดที่ห้านะคะ อ่า เนาะ เราก็ไปดูงวดที่หกกันต่อเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คืองวดของวันที่ สิบหก เดือนสิงหาคมนะคะ อ่า งวดนั้นนะคะ อาจารย์ให้แค่สองตัวเด่นเนาะ อ่า นะคะ ผลที่เขาออกนะคะ แปดหกห้าหกสาม นะคะ ของเราก็เข้า สามหกหกสาม นะคะ อ่า อันนี้เป็นงวดที่หกเนาะ อ่า เดี๋ยวเราจะไปเร็วกันเลยนะคะ โอเค เราก็ไปดูงวดถัดไปเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คืองวดของวันที่หนึ่ง เดือนเก้านะคะ เดือนเก้า อาจารย์ก็จะพูด อบอกเดือนไม่ถูกแล้วนะคะ ก็คือกันยายนเนาะ อ่า อันนี้งวดนี้นะคะ อาจารย์ก็ให้สองตัวเด่นเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าอย่างที่อาจารย์บอกนะคะ ถ้าอาจารย์ไม่มั่นใจ อาจารย์จะให้สามตัวนะคะ ถ้าอาจารย์มั่นใจก็จะลดน้อยตัวลงนะคะ ลดเด่นลงนะคะ ตัวจับมันก็จะไม่เยอะเนาะ อ่า อันนี้ต้อง อ่า บอกกล่าวกันไว้ก่อนเนาะ ค่ะ อันนี้นะคะ อาจารย์ให้เด่นไปก็คือ ห้า กับ หก นะคะ งวดที่เขาออกนะคะ งวดนั้น วันที่หนึ่ง เดือนกันยายนนะคะ เขาออก สามห้าหก สามหนึ่ง เด่นเราเข้าทั้งสองตัวเลยนะคะ ก็คือ ห้า แล้วก็ หก เนาะ อ่า ที่อาจารย์ให้ให้ไปแค่สองตัวเด่นก็เข้าทั้ง ห้า ทั้ง หก นะคะ ก็คือเขามาประกบคู่กันนะคะ อันนี้ก็เข้าเป็นงวดที่เจ็ดนะคะอ่า โอเค งั้นเราก็ไปดู อ่า งวดถัดไปกันเลยค่ะ ว่าที่อาจารย์บอกว่าเขาเป็นงวดที่แปด อาจารย์ให้อะไรนะคะ ก็ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คืองวดที่แปดนะคะ อ่า ก็ของวันที่สิบหก เดือนกันยายนนะคะ อันนี้อาจารย์ให้เด่นไปนะคะ หนึ่ง สาม แล้วก็หกนะคะ เด่น อ่า อ่า เลขที่เขาออกนะคะ หก สี่ หก ห้า แปด นะคะ ก็ของเราก็มีเด่นหกนะคะ แล้วก็มีตัวจับ หก สี่ สี่ หก ด้วยนะคะ อ่า อันนี้ก็เข้าเป็นงวดที่แปดนะคะ เข้าเป็นงวดที่แปด อ่า ก็ไปดูงวดวันที่เองงวดที่เก้านะคะ ว่าอาจารย์ให้อะไรก็ อ่า จากที่ อ่า อาจารย์เปิดคลิปมาทุกคนก็จะเห็นหน้านั้นเป็นหน้าแรกใช่ไหมคะ ก็คือของงวดที่แล้วก็เป็นงวดของ เอ่อ เป็นงวดที่เก้าที่ว่า อ่า เลขของอาจารย์เข้านะคะ อ่า โอเค แล้วก็ไปดูกันอีกสักทีเนาะ โอเคค่ะ ไปกันเลยค่ะ ก็อันนี้ก็คืองวดที่แล้วนะคะ ที่ว่าเข้าต่อเนื่องเป็นงวดที่เก้านะคะ อ่า งวดที่แล้วอาจารย์ให้นะคะ สี่ ห้า เจ็ด เด่นนะคะ ถ้าใครเข้าไปฟังคลิปนะคะ ไปดูคลิปที่อาจารย์ลงให้เมื่องวดที่แล้วนะคะ อาจารย์จะบอกอยู่นะคะว่าอาจารย์ชอบนะคะ จากที่สามตัวเด่นก็จะเน้นไว้เด่นห้ากับเด่นเจ็ดนะคะ อ่า แล้วผลที่เขาออกนะคะ ก็คือ เก้า เจ็ด แปด แล้วก็ เจ็ด เจ็ด เนาะ อ่า เจ็ดของเราก็เข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ อันนี้เป็น อ่า อา อาจารย์ก็จำไม่ได้นะคะว่าปีนี้น่ะ เขาเบิ้ลมีเข้าหรือยังนะคะ เบิ้ลมีเข้าหรือยัง ก็งวดนี้ก็ นะคะ งวดที่ผ่านมาก็เบิ้ลมา เจ็ดเจ็ด เนาะ อ่า ก็ เราก็มาดูนะคะว่างวด งวดต่อไปนะคะว่าเลขของอาจารย์ที่จะให้มันจะมีเข้าหรือเปล่าเนาะ ก็ไปรอลุ้นกันเลยค่ะ ค่ะ ไปกันเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คืองวดของงวดนี้นะคะ ของวันที่ สิบหก นะคะ วันที่ สิบหก เดือนนี้นะคะ ก็ เป็นเดือนตุลาคมเนาะ ค่ะ ก็ งวดนี้อาจารย์ให้เด่นไปนะคะ ก็คือ สอง แล้วก็ ห้า แล้วก็ แปด นะคะ อ่า นะคะ ตัวเด่นตามนี้ ตัวจับตามนี้นะคะ อ่า ตัวเด่นที่อาจารย์จะเน้นไว้ให้นะคะ ก็คือ สอง ตัวเนาะ อ่า อย่างที่อาจารย์บอกนะคะ ถ้าเกิดว่าอาจารย์มั่นใจ อาจารย์ก็จะให้แค่ สอง ตัวนะคะ แต่ว่าอันนี้อาจารย์ทำมา สาม ตัว ลง สาม ตัว ก็คือว่าอาจารย์จะไม่มั่นใจเท่าไหร่ แต่ว่า อ่า จะ เน้นนะคะ จะเน้น สอง ตัวเด่นให้นะคะ ก็คือ อ่า เด่น สอง นะคะ อ่า ทุกคนฟังให้ดีนะคะ เด่น สอง แล้วก็เด่น ห้า นะคะ อ่า ก็ตามนี้เลยนะคะ ก็ถ้าถูกตาต้องใจก็ลองเอาไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นดูเนาะ อ่า อาจารย์ให้ฟรีนะคะ อาจารย์แจกฟรีนะคะ ก็ไม่เคย อ่า คิดค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดนะคะ ก็ เราก็แบ่งปันกันเนาะนะคะ อาจารย์ทำจากเลขดวงดาวโหราศาสตร์นะคะ อ่า ก็ ชื่อภาษาอังกฤษนะคะ ก็คือ astrology number นะคะ คือ คือศาสตร์ไทยนะคะ เลขที่อาจารย์ทำนั่นก็คือศาสตร์ไทยนะคะ อ่า ทั้งหมดทั้งมวลอาจารย์ให้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ชักจูง ไม่ได้มัวเมาอะไรทั้งสิ้นนะคะ อ่า ก็ อ่า อยากให้ทุกคนสนับสนุนนะคะ ช่วย อ่า กดไลค์ กดแชร์นะคะ กดติดตามอาจารย์นะคะ ก็กด follow อาจารย์ไว้นะคะ เวลาอาจารย์ทำคลิปลงทุกครั้ง อ่า คลิปอาจารย์ก็จะเด้งขึ้นนะคะ ก็ อยากให้ทุกคนให้กำลังใจอาจารย์ด้วยนะคะ อ่า อยากจะติดตามอาจารย์ทางด้านไหนก็คือบ้านฟ้าอาจารย์เมย์ ยู เค นะคะ คือ อ่า คือ คือเป็นบ้านสำรองนะคะ อันนี้บ้านหลักก็อาจารย์ก็ไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่นะคะ อ่า ก็ว่าเพราะว่าติดแดงเยอะเนาะ อ่า ก็ อ่า อันนี้จะเป็นช่องสำรองนะคะ อ่า ช่องที่ที่ต่อต่อนะคะ เอ็ม เอ วาย นะคะ ตัวขีดนะคะ ขีดตรงกลางนะคะ แล้วก็อาจารย์เมย์ ยู เค นะคะ คนทำหวยเนาะ ก็บ้านแดงของอาจารย์ก็จะแปะลิงก์ไว้ตรงที่หน้าโปรไฟล์ทุกๆช่องทางนะคะ ถ้าใครต้องการที่จะเข้าไปเช็คสถิตินะคะ เข้าไปดูสถิติที่อาจารย์เคยทำมานะคะ ก็สามารถกดตรงที่หน้าโปรไฟล์ของอาจารย์ เดี๋ยวมันจะคลิกมันจะลิงก์ไปหากันได้ อ่า โอเคค่ะ ยังไงนะคะ ก็อาจารย์ขออวยพรให้ทุกคนนะคะ โชคดีเฮงๆปังๆกันในงวดนี้นะคะ ก็ขอให้เลขของอาจารย์เข้าไปเข้าต่อเนื่องเป็นงวดที่สิบเนาะนะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ